ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ก็จะได้เอา รถเอวอ่อนนะครับ วันนี้ก็ จะ เอาไปบรรทุกรถ ไถไทยประดิษฐ์นะครับ ย้ายมาที่ บ้านหลังใหม่นะครับ เติมลมไว้เติมท้องข้างแล้วนะครับ แข็งแรงครับ พร้อมที่จะบรรทุกนะครับ ก็จอดรออยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะ ได้ไปนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ตัวแรง บรรทุกอะไรก็บรรทุกได้ ลากอะไรก็ลากได้ นะครับ แข็งแรงทนทานอายุหลายปี ครับ ตอนนี้ก็ได้พร้อมแล้วนะครับ ก็กำลังจะ ออกเดินทางแล้วนะครับ มาเลย นี่ก็จะเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ทางเก่าทางเดิม ก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักนะครับ จะไปเรื่อยๆ เอาเร่งเครื่องแล้วครับ สงสัยอาจจะรีบนะครับ ก็ด้านท้ายอาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเติมลมอาจจะไม่ได้ เท่ากันนะเท่าไหร่นะครับ ครับก็ได้ ส่งคุณป้าลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แกก็ขอบใจแล้วนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ที่ คนรู้จักกันที่ผ่านทางจะได้ขอขึ้นรถ เพื่อที่จะไปอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับก็เข้าซอย ทางบ้านนะครับ ก็อาจจะอยู่ใน ซอกซอยที่ลึกนะครับในป่ามะม่วงนะครับ ครับก็เป็นทางลูกรังนะครับ นี่นะครับก็ สูบลมยางหลังแข็งเกินไปนะครับก็ รถ ประตูรถเต้นนะครับ สลักท้ายรถหล่นเลยนะครับได้ขี่จักรยานมาเก็บทีหลังนะครับ ครับนี่ก็จะถอยไป เพื่อที่จะ เอารถไถไทยประดิษฐ์ขึ้นนะครับ โดยที่ จะขึ้นก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นเนินนะครับที่ขึ้นประจำเลยนะครับ เนินต่างระดับนะครับ ครับ ก็จะถอย ถอยให้มาชิดกับตรงนี้นะครับ โดยบริเวณท้ายนะครับ แต่ก็น่าจะใช้ไม้ แป้นนะครับ ที่จะไต่ขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ทำการ เข็นขึ้นเรียบร้อยนะครับ พอดีว่า รถรถไถไทยประดิษฐ์ไม่มีน้ำมันนะครับ ว่าจะ วินกับ รถเอวอ่อนนะครับ ก็เอา เล่นเอาหน่อยเหมือนกันนะครับ มันหนักครับ ทั้งเจ็บ มือด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นล้อตะขาบด้วยครับ ก็ เข็นขึ้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ เหลือพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ข้างหนึ่ง ส่วนอีก ด้านหนึ่งก็ ชิดขอบเกินไปครับ ก็คงจะ ไม่นัก เท่าไหร่นะครับสำหรับ รถเอวอ่อนที่บรรทุกได้นะครับ ครับ ครับก็ได้ ครบองค์ประกอบแล้วครับ ทั้ง ฐานไถทั้ง คาดนะครับ ก็ครบแล้วครับ ก็เตรียมตัวออก เดินทางได้นะครับ ครับก็ ออกเดินทางแล้ว ก็ดูมันว่าการที่ ขยับเพลาล้อหลังมาไว้ค่อนข้างมาทางหลังนี่คือมันจะกดนะครับ กด ตรง เอวอ่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็คงจะ ได้ย้ายล้อนะครับมาไว้ จุดกลางๆเทรลเลอร์นะครับ จะได้ไม่ กดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเรื่อยนะครับ ก็สง ปกติก็คงจะเห็นแต่ เอาอีแตนซิ่งมาบรรทุกนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นเอารถเอวอ่อนนะครับ มาบรรทุกแทนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อาจจะสูงหน่อยเพราะตอนเอาขึ้นเอาลงนะครับ ก็ขับเบาๆนะครับ เพราะว่ามัน ทางลูกรังมันโยกเยกนะครับ อันตรายครับ ครับก็ เบาๆครับใช้เกียร์หนึ่งเกียร์ต่ำนะครับ แต่แรงไม่ได้นะครับ ครับนี่ก็ใช้เกียร์สองครับ ก็ขับเบาๆครับ เกียร์สองก็ต้องขับช้าๆเบาๆ ครับก็ถึง ถนนใหญ่แล้วนะครับ ก็คงจะเดินทางต่อไป นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วผมจะทำต่อไปครับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ